เราเดินเข้าไปด้านในกันนะครับ ด้านหน้าก็ยังมีสิงห์คู่สีทองน้ำเงินเนาะอยู่ตรงหน้าปากประตูนะครับ แต่ไม่รู้ว่าปอนเข้าประตูถูกไหม <laughs> ไม่รู้ประตูหน้าหรือประตูหลังนะครับ ปาเดินมาข้างในกัน <coughs> ก็จะมีน้องหมามาต้อนรับนะครับ นี่น่าจะเป็นศาลาพระนะครับ น้องหมาจะเข้าด้านในเนาะ นี่นะครับ มาด้านในแล้วเลี้ยวซ้ายก่อนดีกว่าอ๋อ ด้านนู้นนะครับเป็นประตูวัดด้านหน้าจริงๆนะครับ ตรงนี้เป็นพระวิหารนะครับ ด้านพระวิหารก็มีองค์พระศิวลีอยู่ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ นะครับ เห็นไหม นี่นะครับ องค์พระวิหารชัดๆนะครับ กว้างใหญ่มาก กล้องวายแทบเอาไม่อยู่นะ เนาะ กลับหลังหันมาก็จะเป็น องค์พระเจดีย์สีทองนะครับ อารามเลยอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ปอนดูพระแล้วเหมือนไม่ใช่พระล้านนานะ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวปอนจะซูมให้ดู นี่นะครับ ดูองค์พระนะครับ ปอนรู้สึกว่าเหมือนไม่ค่อยจะเหมือนล้านนาสักเท่าไหร่ หรือว่าปอนดูผิด เพราะว่าตรงฉากตรงนี้ก็จะแปลกๆนะครับ เห็นไหม เพื่อนๆทุกคน เนาะ น่าจะอารยธรรมของขอมแน่นอนเลย ถ้าจำไม่ผิดนะครับ นะครับองค์พระเจดีย์นะครับ นี่ ให้ดูใกล้ๆ เดินขึ้นได้นี่ นี่นะครับ องค์พระท่านนะครับ นี่ใครดูแม่นางนวยผมก็น่าจะรู้นะ ตรงนี้ก็เป็นองค์สิงห์นะครับ เดินล้อมรอบพระวิหารสักเจดีย์สักหน่อยนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมว่า แต่ละองค์ท่านจะไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่นะครับ ไปดู องค์อื่นกันนะครับว่าจะประมาณไหนเนาะ นะครับ นะครับองค์นี้ก็จะชัดๆตามนี้นะครับ ครับ แล้วก็องค์นี้เนาะ นี่นะครับ ให้ดูชัดๆ เลย ดูชัดๆ กันเลยนะครับ ไป วนกลับมาที่องค์เดิมเนาะ ไป เราเดินไปดูมุมอื่นกันนะครับ ไป เราเดินดูสถานที่อื่นกันนะครับ โอ้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดละ ลูกขอสุมาลาโทษเนอะ เดินข้อเท้าจะพลิกนะครับเมื่อกี้ นี่นะครับ อยู่ตรงหน้าเจดีย์กับองค์พระวิหารนะครับ มีช้างคู่อยู่ด้านหน้านะครับ หลังจากเดินดูพระวิหารเสร็จ เจดีย์ทองเสร็จ ก็น่าจะเป็นพระอุโบสถเก่าเนาะ นี่นะครับ นี่ครับ เป็นพระอุโบสถเก่านะครับ ด้านหน้า ข้างหน้า ข้างก็จะมีนกยูงนะครับ กำแพงสวยงามมาก ใช้กล้องวายดีกว่าเนาะ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ นี่นะครับ นกยูงสวยมากเลยขอบอก นี่นะครับ เป็นพระอุโบสถนะครับ นี่ครับ ก็เป็นพระอุโบสถเนาะ สวยๆ เลยนะครับ วัดก็จะอยู่สารภีนะครับ นี่นะครับ หมาก็เห่านะครับ ก็กลัวหมากัดเหมือนกันเนาะ เมื่อกี้ลุงเขาก็บอกว่า ดูแลด้วยนะ ดูแลตัวเองดี ระวังหมากัดนะ อะไรประมาณนี้เนาะ นะครับ <coughs> นี่บริวารก็จะเยอะเลย ตามมาเห่า แต่สองตัวนี้ไม่เห่าเนาะ ไป ตรงนี้ก็มีองค์พระสังฆจายอยู่นะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆดูกัน ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นองค์หลวงพ่อทันใจนะครับ องค์หลวงพ่อทันใจเนาะ นี่นะครับ สีขาวสวยสง่า นะครับ องค์หลวงพ่อทันใจเนาะ เผื่อใครจะ ขอพรขออะไรได้นะครับ วัดผางยอยสารภีนะครับ นี่ คำบูชานะครับ องค์หลวงพ่อทันใจเนาะ หลังจากเราขอพรองค์หลวงพ่อทันใจเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะครับ ไปเดินเข้าไป หอปริธรรมนะครับไม่เข้าดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเขาจะว่าให้นะครับ วัดก็ค่อนข้างเงียบ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นขโมยขโจร <laughs> นี่เป็น ไหว้พระพุทธชัยมหาลาภานะครับ นี่เนาะ เดินออกมาเสร็จปุ๊บ ก็จะเป็นองค์ ศาลาขององค์พระศิวลีนะครับ นี่นะครับ มาซูมให้ดูสวย วัดผายอยนะครับใครจะว่างๆก็มาเที่ยวได้นะครับ องค์ศิวลีนะครับ สำหรับคลิปเที่ยววัดผายอยปอนขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับถ้าใครไม่เที่ยวสารภีก็สามารถมาเที่ยวได้นะครับ สวัสดีครับ